สารจากผู้พัฒนาฉบับอัปเดตเกมวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ
โอเคครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสารจากผู้พัฒนาของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่หลังปีใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ รู้สึกว่าสารจากผู้พัฒนาเนี่ยของเกาหลีคือเขาจะปล่อยออกมาก่อนเลย ส่วน global เนี่ยคือจะ delay กว่านะครับ ไม่รู้ว่ามี process ขั้นตอนการแปลอะไรที่มันช้าหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ปล่อยพร้อมกันตลอดเนาะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูที่เซิร์ฟเกาหลีก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็น patch เดียวกันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะแตกต่างกันนะครับอ่ะแต่ว่าอาจจะมีคำศัพท์แปลกๆบ้างในหน้านี้นั่นเอง เพราะว่ามันเป็น Google Translate นั่นเองนะฮะสำหรับ patch นี้นะฮะก็ถือว่าเป็น patch ที่ใหญ่พอสมควรครับ เพราะว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยกันถึง สาม ตัวเลยครับ ตัวแรกนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับ หัวหน้า Dark Knight นะครับพารานอสนั่นเองนะครับสำหรับพารานอสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวสายสมดุลครับอ่าซึ่งเขาจะไม่จำกัดแบบว่าต้องลงทีมนี้เท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้ครับ คือสามารถที่จะเอาไปใช้แบบพลิกแพลงได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นบุคลิกเป็นแบบผู้นำของ Dark Knight ความสามารถก็คือจะสามารถใช้ได้อย่างยืดหยุ่นหลากหลายรูปแบบนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ดึงดูดผู้เล่นได้อย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู skill จาก Official จริงๆก่อนนะครับว่าเขาจะมาลงแบบได้ทุกทีมเหมือนกับพวก feel เหมือนลิงเหมือนเอลิเซียอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบเอ้ยกายก็อยู่เวทก็อยู่ถึกก็อยู่มืดก็อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ แล้วก็มีอีก สอง ตัวตามเข้ามานะครับ ก็คือตัวของเตลเซียนนะครับ แล้วก็จูล่งนั่นเองนะครับสำหรับฮีโร่สองตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าจะสามารถหาได้ด้วยวิธีการต่างๆ นอกเหนือจากการสุ่มกาชานะครับ และตัวแรกเนี่ยก็คืออ่าคล้ายๆกับเอมิเรียนะครับอ่าก็คือน่าจะได้จากการที่เราเนี่ยต้องใช้แต้มกิลนะครับในการซื้อนะฮะตัวของเตลเซียนนั่นเองนะครับอ่าซึ่งประสิทธิภาพของเตลเซียนเนี่ยเขาออกแบบมาให้ฮีโร่ตัวนี้ครับเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ในกิลนะครับก็คือมา Guild War นะครับเพื่อเอาชนะแนวโน้มการต่อสู้ที่ยืดเยื้อในปัจจุบัน ซึ่งเกิดจากการรวมฮีโร่ที่มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดสูงนั่นเองนะครับก็ หลักๆคอนเซปต์ของเตลเซียนคือมาเล่น Guild War นะอาจจะเป็นไม้สำคัญ feel คล้ายๆเอมิเลียที่แบบโอ้โหเข้าบ้านไหนก็ต้องเอาเอมิเลียไปตัดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีเตลเซียนเข้ามานั่นเองนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าจูล่งเนี่ยเป็นหายากครับหายากแปลว่าอะไรแปลว่าตัวม่วง <laughs> เออแปลว่าเป็นตัวม่วงครับไม่ได้เป็นตัวทองนะ ความสามารถในการโจมตีที่ใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับและความสามารถติดตัวที่มีประโยชน์อย่างมากเช่นการป้องกันการตาบอดอืม ทำให้ตัวละครนี้มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานคอนเทนต์ พี วี อี ต่างๆเช่น dungeon เติบโตธาตุมืดนั่นเองนะฮะแล้วก็หอคอยแห่งการทดสอบด้วยนะครับจูล่งก็จะมาเป็นตัวม่วงนะครับทุกคนนะ ซึ่งการมาของสองตัวละครเนี่ยหมายความว่าอะไรรู้ไหมฮะหมายความว่าตัวเกมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ patch map สามก๊กแล้วนั่นเองนะฮะพอ map สามก๊กมาสิ่งที่จะตามมาตัวละครที่หลายๆคนรอคอยลิปโป้เนี่ยก็คงจะอีกไม่นานนะครับอ่าเดี๋ยวคงมีแบบกวนองกวนอูอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับก็รอติดตามได้เลยเพราะว่าเขาพยายามแบบปล่อยตัวละครพวกนี้มาแล้วนะครับผมอ่าส่วนจูล่งก็ตัวพื้นม่วงเนาะก็หาไม่ยากอยู่แล้วใครที่แบบสุ่มกาชาอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาใช่ไหมหรือไม่ก็ใครที่มีใบเลือกไอตัวสี่ดาวม่วงอ่ะก็สามารถเลือกมาใช้งานได้นะครับมากันต่อเนื่องเลยครับกับ map ยี่สิบสามนะครับจะเป็น map ใหม่นะครับที่ถ้าเราดูที่ภาพเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรฮะกำแพงเมืองจีนนะฮะมาแล้วนะทุกคนเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่แบบสามก๊กเข้าสู่ด้านจีนของจริงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นที่ฟาร์มใหม่สำหรับหลายๆคนด้วยนั่นเองนะฮะแต่ว่ายี่สิบสองกับยี่สิบสามเนี่ยคิดว่าฟาร์มที่ไหนก็น่าจะเหมือนกันนะ drop ไข่ drop อะไรเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยก็คือจะมีการเพิ่มฟังก์ชันเกี่ยวกับไอ้ตรงหน้าประวัติตัวละครนะครับให้เราสามารถฟังพวกเสียงของตัวละครได้ด้วยอ่าแล้วก็ฟังพวกเขาเรียกว่าเป็นพวกการเคลื่อนไหวเออเสียงกับการเคลื่อนไหวเนี่ยคือรูดี้ สามารถฟังเสียงได้นะฮะอันนี้ขอปิดเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวเสียงมันสะท้อนนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็สามารถดูการเคลื่อนไหวได้ด้วยนะเออดูแอนิเมชันท่าทางอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับนี่ถ้าโบกไม้โบกมือมีหมดนะครับเขาก็ใส่ใจละเอียดเรื่องตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะมาดูได้แล้วนะอ่ะต่อมาครับปรับเกี่ยวกับเรื่องบอสจุติบอสน่องไก่ของเราครับให้มีของรางวัลที่ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับถ้าสังเกตจากภาพที่ตัวเกมปล่อยออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละอันดับเนี่ยจะได้ขวดรีเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนั่นเองนะอ่าซึ่งในนี้ในภาพเนี่ยเขาก็จะโชว์แค่อันดับ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง สามสิบห้า แล้วก็ มีจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาไม่ได้โชว์อันดับ top สิบ top ห้าสิบ อะไรพวกนี้นะว่ามันได้เท่าไหร่เนาะเออแต่ว่าก็เหมือนกับช่วยให้แบบการทำของของแต่ละคนเนี่ย มันง่ายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอ่าแล้วก็มีแรงจูงใจในการแข่งขันในโหมดนี้มากขึ้นไปอีกนั่นเองนะและยังไม่พอครับมีของใหม่มาให้แลกด้วยครับก็คือจะมีกล่องนะครับที่เอาไว้สุ่มนะครับในส่วนของอ่าชุดอดีตสี่จักรพรรดินะครับแล้วก็รวมถึงอาวุธด้วยเนาะอ่าใช้ หกพัน แต้มตรงนี้เลยนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยครับ มันจะไม่ได้เป็นสามจุดนะมันจะเป็นแบบสี่จุดทุกคนเออมันจะเป็นออฟสี่จุดแล้วเพราะฉะนั้นไอของพวกเนี้ยมันก็สามารถเป็นของ end game ได้แล้วนั่นเองนะเห็นชุดข้างๆนี่ไหมชุดแทโอตรงเนี้ยอ่าก็เป็นสี่จุดเหมือนกันปกติมันจะเป็นสามจุดไงอ่าเนี่ยเขาก็จะอัปเดตชุดแบบสี่จุดเข้ามาด้วยนะฮะอืม เราหวังว่ากิจกรรมตีน่องไก่เนี่ยจะเป็นมากกว่าแค่ประสบการณ์การเล่นแบบร่วมมือกัน แต่จะเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับการพัฒนาฮีโร่และอุปกรณ์อีกด้วยนะครับ ดังนั้นอนาคตแม้แต่ผู้ใช้มือใหม่ก็สามารถเล่นอย่างมีกลยุทธ์ได้ ก็คือทำให้คนได้ของแบบดีๆง่ายขึ้นเร็วขึ้นนั่นแหละ นอกจากนี้ครับเขายังบอกนะครับว่าความสะดวกในการเล่นก็จะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นด้วย จะมีการเพิ่มโหมด booster ใหม่ลงในระบบบอสจุติด้วยนะครับอ่าทำให้เราแบบว่าสามารถแบบเออตีตีไม้เดียวแล้วก็ได้คะแนนคูณสามไปเลยนะครับ คล้ายๆกับตัว booster rate นั่นเองนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าช่วยแล้วกันนะ ช่วยให้แบบประหยัดเวลาด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ costume ใหม่ของ Dark Knight นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขายตัวชุด Dark Knight มาแล้ว สี่ ชุดใช่ไหมอ่าขายของเพลตันของโค อ่าแล้วก็ซิเวสตากับเดลโลนนะครับที่เดี๋ยวรอ Awake แล้วเป็น Dark Knight นะครับรอบนี้เขาก็เปิดขายจนครบแก๊งเลยนะครับ เริ่มจากไอแฝดก่อนนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยเมลคีโคตรหล่อโคตรตึงนะครับแล้วก็หัวหน้าแก๊งพารานอสนะครับคือเป็นตัวละครที่ เข้าปุ๊บมี skin ปั๊บนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูเป็นวิดีโอดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนี่ โอ้โหดูดาบ เมลคีไอ้นี่มันได้ตังเราเยอะนะครับ ดูมันไปหลอมอาวุธใหม่มา <laughs> แล้วก็ชุดใหม่นะ โอ้โห ได้เงินผมไปเยอะมากนะ นี่ไอ้แฝดฮะ ตรงแบบว่าตรงไหล่ก็คือมีออร่าด้วยนะครับ แล้วก็ตรงขวาน อืม ส่วนนี้พารานอสโคตรสวยทุกคน เนี่ยผมโคตรชอบพารานอสอะชุดเนี้ยนะฮะ ก็เตรียม ruby กันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะโดนนะครับในส่วนของชุด costume สาม Dark Knight ตัวนี้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายสำหรับหัวกิลรองกิลหรือคนทำกิลนั่นเองนะครับ ก็จะมีเรื่องกระดานนะครับที่เพิ่มในส่วนของพวกบอสจุติเข้ามาให้เห็นว่าเฮ้ยคนนี้ตีแล้วหรือยังนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของ guild war ด้วยครับอ่าก็คือถ้าเกิดว่าทีมป้องกันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีตุ่มแดงขึ้นมาแบบเหมือนเป็นแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันกรองทีมป้องกันการต่อสู้ของกิลด้วยเป็นแบบฟิลเตอร์ว่าเฮ้ย อ่าบ้านใครมันตั้งตัวนี้บ้างวะอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มความสะดวกในการตรวจสอบอุปกรณ์ของทีมป้องกันในสงครามกิลดีมากเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะเหมือนกับ feel เหมือนแบบโอเคดูทีมนี้สามตัวนี้ใส่อะไรบ้างมันก็กางออกมาให้ดูเลยสามอย่างสามตัวนะครับแบบนี้ก็แจ่มมากนะครับแล้วก็ในล็อบบี้เนี่ยคุณสามารถตรวจสอบความคืบหน้าการต่อสู้ระหว่างกิลได้ทันทีเลยนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นช่วงตีกิลหรือช่วงจัดกิลเนี่ยมันจะมีขึ้นตรงอารากอนตรงนี้ครับอ่าก็สามารถจิ้มแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มข้อมูลการจอง skill ข้อมูลแล้วก็ speed ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะขึ้นโชว์แถวๆนี้เนาะที่เป็นอะไรเอ่ยตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มี speed ตรงนี้เนาะอ่าโอเคก็ รอดูนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยได้คือปกติเวลาเราเล่น Guild War เราก็จะต้องไปพิมพ์ใช่ไหมว่าแบบโอเค บ้านนี้ สอง เจ็ด หนึ่ง เปิดหลังอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ skill ไอ้นี่บนล่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเอง ทำให้ Guild War ก็สะดวกสบายและเร็วขึ้นนะครับ อ่า แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการปรับ One War นะ เออ ตอนนี้นะ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของกิจกรรม raid นะครับ ก็จากเดิมที่เราจะได้รับการคูณอุปกรณ์ ห้า ครั้ง ก็กลายเป็น สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันลบแชทแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงความสะดวกครับ เพิ่มฟังก์ชันถอดอุปกรณ์ทั้งหมด อืม เวลาที่แบบ อุ้ย เราจะรวมแหวนอย่างเงี้ย แล้วแหวนอันนึงไปอยู่ในเบ็ดเสร็จ อันนี้ไปอยู่ใน อ่า อยู่ใน Guild War อยู่ในอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถถอดทีเดียวได้เลย ไม่ต้องไปนั่งแบบ อื้อหือ ไปหาแต่ละตัวแต่ละโหมดนะฮะ ปรับปรุงการเข้าถึง ยู ไอ สำหรับการใช้งานอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถขยายช่องได้พร้อมกัน สอง ช่องด้วยนะฮะ อันนี้คืออะไรฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน สามารถขยายช่องน่าจะเป็นเรื่องของการเจาะรูแบบเจาะทีเดียว สอง รูอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็อันนี้ฮะ ถ้าใครดู stream ผม ผมก็จะบอกว่าอยากให้มีมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของสงครามเบ็ดเสร็จครับ เราสามารถที่จะกางขึ้นมาแบบนี้เพื่อดูได้ว่า ห้า ทีมของเราเนี่ย มันใส่ของใส่แหวนอะไรครบแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ดีมากๆ ผมอยากให้ทำแบบ Guild War มาตั้งนานแล้ว และในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ ทำให้มันสะดวกสบาย เพราะบางทีอ่ะให้เรามานั่งจิ้มทีละตัวทีละตัว ยี่สิบห้า ตัวเนี่ย โห บางทีมันก็จิ้มโดนบ้างไม่โดนบ้างหรือลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แหวนหลุดไปบ้างก็ทำให้เราแบบ เออ แอบบางรอบก็ไม่ได้ใส่แหวนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ถือว่ามาช่วยเรื่องความสะดวกสบายมากๆในสงครามเบ็ดเสร็จนะครับ ดีมากๆนะฮะ แล้วก็มีปุ่มรับทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Quest Guild นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เป็น Quality of Life นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เขาจะมาแจ้งให้เราทราบเพิ่มเติมนอกเหนือจาก patch นี้นะครับ ก็คือเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบสถานการณ์พัฒนาแล้วก็พวกตารางเวลาครับ เขาบอกว่าเราให้ความสำคัญกับการส่งมอบการอัปเดตตามกำหนดเวลา โดยมีความล่าช้าน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามบางครั้งอาจเกิดปัญหาทางเทคนิคที่ไม่คาดคิด หรือความต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมในระหว่างกระบวนการพัฒนา ซึ่งขัดกับเจตนารมณ์เดิมของเรา นอกจากนี้ยังมีบางกรณีที่ตารางเวลาถูกปรับเนื่องจากปัญหาต่างๆ เช่น การปรับลำดับความสำคัญนะครับ ในอนาคตหากมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เกิดขึ้น เหตุผลและแนวทางการตอบสนองสาเหตุที่เกิดความล่าช้าการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีเหตุผลมาบอกนะฮะอะไรประมาณนั้น นอกจากนี้เราจะขออธิบายกำหนดการที่คาดการไว้และข้อมูลอื่นๆที่ผู้ใช้อาจจะสนใจนะครับ นี่ไม่ใช่การถ่ายทอดข้อมูลธรรมดาเท่านั้น แต่ว่าเราขอแจ้งให้ทราบว่านี่คือคำมั่นสัญญาที่จะเสริมสร้างความไว้วางใจให้ผู้ใช้งานเรามากยิ่งขึ้นนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสารหรือว่า patch note อะไรเนี่ยแหละที่มันมีแบบ delay บ้างหรือทุกคนต้องมานั่งรอกัน สี่โมงก็ยังไม่มา สี่โมงสิบห้ายังไม่มาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ การตั้งค่าล่วงหน้าสำหรับการขายอุปกรณ์นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกไว้ตั้งแต่สารตอนต้นปีแล้วนะครับ เขามาบอกอีกรอบครับว่าฟีเจอร์การตั้งค่าล่วงหน้าสำหรับขายอุปกรณ์ที่เราได้แจ้งให้คุณทราบนะครับ รอบก่อนเนี่ยจากข้อเสนอแนะ อันมีค่าที่คุณได้ส่งมาเราได้ทำการปรับปรุงนะครับภายในองค์กรด้วยเช่นกัน อีกครั้งผมต้องคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับทิศทางและประโยชน์ใช้สอยของฟังก์ชันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงไหมที่ฟังก์ชันเหล่านี้ซับซ้อนมากจนใช้งานยาก เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อข้อกังวลที่ว่าสิ่งนี้อาจก่อให้เกิดความสับสนมากขึ้นนะครับ อาจจะคนใช้อาจจะงงอะไรอย่างนี้นะครับ อันที่จริงในระหว่างกระบวนการทดสอบภายในเราพบว่าการตั้งค่าล่วงหน้าบางอย่าง อาจจะดูซับซ้อนไปบ้าง ดังนั้นจึงมีการเพิ่มการปรับปรุง เพื่อเพิ่มการเข้าถึงและความสะดวกในการใช้งานฟังก์ชันดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ผมจะแชร์ค่าที่ตั้งไว้ล่วงหน้าสำหรับการขายอุปกรณ์ ผู้ใช้รายอื่นๆ นอกจากนี้เรายังกำลังพัฒนาฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวก ให้ผู้ใช้รายอื่นสามารถใช้ค่าที่ตั้งไว้ล่วงหน้าที่แชร์ไว้ได้ด้วย ก็คือสมมุติว่าผมแบบ setting ไว้ว่าผมขายของแบบนี้ คือคุณก็สามารถมาก๊อปผมได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เรากำลังปรับ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เพื่อให้การตั้งค่าและการใช้งานเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆก็คือเลื่อนนั่นแหละ ให้เขาไปพัฒนาให้มันใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของแสดงข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายที่ถูกโจมตีในการต่อสู้ของกิลด์นะครับ ก็คือน่าจะเป็นบ้านกันที่โดนตีอะไรประมาณนี้ไหมในการอัปเดตครั้งนี้หลังจากโจมตีคู่ต่อสู้ใน Guild War แล้ว จะมีการปรับปรุง ยู ไอ เพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าลำดับการจอง skill ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วก็ความเร็วเนี่ยสูงกว่าต่ำกว่า นอกจากนี้เรายังวางแผนเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องประดับระดับตำนานของฝั่งตรงข้ามด้วย <laughs> นะฮะ เออ ขอบเขตของข้อมูลที่มีจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าความคืบหน้าของการสู้รบ การระบุความแม่นยำกระบวนการใดๆในการเล่นนะครับ ต้องใช้พัฒนาที่ซับซ้อนกว่าที่คาดไว้ ก็คือตอนนี้เรารู้ละว่าบ้านนี้ speed จะมากกว่าหรือสูงกว่าเพื่อนเราที่เข้าไป รู้ออเดอร์และอนาคตรู้ยันแหวนว่ามันใส่แหวนอะไรซ้อนอะไรนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันระบุรายละเอียดเครื่องประดับจึงต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยนะครับ คือยังไม่มา patch นี้นะครับ อ่า แล้วก็เราจะให้ข้อมูลแก่คุณอย่างรวดเร็วประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรากำลังเตรียมการที่จะทำให้การเล่น Guild War สนุกยิ่งขึ้น ดังนั้นโปรดรออีกสักเล็กน้อยฮะ อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของ Guild War นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ สาม คือ อาร์ ที เอ นะครับ Arena Real Time นั่นเองนะ เขาบอกว่าเป็นโครงการระยะกลางถึงระยะยาวที่กำลังพัฒนาโดยคำนึงถึงการแข่งขันแบบออฟไลน์ในอนาคต นอกเหนือจากเนื้อหาเพียงอย่างเดียวก็คือ อาร์ ที เอ เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบแข่งเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรากำลังพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันผู้สังเกตการณ์อันนี้ดีมากก็คือเราสามารถเข้าไปดูคนอื่นแข่งได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สร้างลีกได้ อันนี้ใครเคยเล่นพวก Summoner War Italia Restart จะรู้ดีนะครับ ว่ามันเป็นระบบที่สร้างห้องเล่นกับเพื่อนจัดทัวร์นาเมนต์อะไรกันเองได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็นอกจากนี้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับผู้ใช้ทั่วโลกก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับและเรากำลังดำเนินการจำลองทดสอบต่างๆเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสภาพแวดล้อมการเล่นจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นเช่นความแตกต่างของสภาพแวดล้อมเครือข่ายระหว่างภูมิภาคต่างๆปัญหาความหน่วงนะครับและอุปกรณ์ป้องกันการหลุด ภายในบริษัทเราตั้งเป้าที่จะอัปเดตเกมในเดือนมกรานะตอนแรกแต่เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากำหนดการต้องถูกปรับไปเป็นเดือนกุมภานั่นเองนะครับอ่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับเพื่อให้สภาพแวดล้อมมีความเสถียรแล้วก็สมบูรณ์นะฮะก็คือ อาร์ ที เอ เลื่อนครับเป็นเดือนกุมภาแทนแต่ก็ไม่นานนะผมว่ากุมภาก็กำลังดีตัวละครมันก็น่าจะเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อหาที่มีความคาดหวังสูงเนาะเราจึงเตรียมอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนถึงที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะประทับใจมากกว่าผิดหวังนั่นเองนะฮะอ่ารอดูได้เลยว่า อาร์ ที เอ ของ เจ็ด เค เนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะอ่าด้วยเหตุนี้เราจึงกล่าวเนื้อหาหลักของอัปเดต ยี่สิบสอง มกราคมและความล่าช้าใดๆที่เกิดขึ้นเราเข้าใจความคาดหวังของผู้ใช้เราดีกว่าใครนะครับและเรารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังเหล่านั้นได้นะครับแล้วก็เอาง่ายๆก็คือก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็มีการแจกตั๋วสุ่มฮีโร่ ยี่สิบ ใบให้ในจดหมายเกมเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น patch note ของทางเกาหลีนั่นเองก็หลักๆคร่าวๆสรุปก็คือมีตัวละครใหม่เข้ามาสามตัวมี map ใหม่เข้ามาบอสจุติมีการปรับให้แบบว่ามีของเยอะขึ้นตามลำดับแล้วก็ของที่ได้จากบอสจุติก็ดีอ่ามีสี่จุดแล้วนะครับแล้วก็มีชุด costume ดี เค มาครบเลยนะครับแล้วก็พวกเรื่องการจัดการกิลอะไรต่างๆดีขึ้นนะครับ Quality of Life ดีขึ้นประมาณนั้นเนาะพวกเวทเซ็ตต่างๆประมาณนี้ครับสำหรับ patch นี้นะส่วนเรื่องกิจกรรม detail ต่างๆ skill แต่ละตัวรายละเอียดเดี๋ยวมันจะมาจัดเต็มอีกทีหนึ่งวันพุธนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth นะครับถ้าชื่นชอบคลิปของผมกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ